โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 ข้อที่ 123 ไม้สักทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 12 เซนติเมตร ยาว 4 เมตร หนา 3 เซนติเมตร พ่อซื้อไม้สักทรงสี่เหลี่ยมขนาดนี้ 30 แผ่น พ่อจะต้องจ่ายเงินให้ร้านค้ากี่บาท ในวงเล็บไม้สักราคาลูกบาศก์เมตรละ 9,500 บาท โจทย์ข้อนี้ให้หน่วยมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูว่าเราจะแปลงหน่วยเป็นอะไรดีเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ คุณครูดูจากหน่วยเนี่ย ตรงปลายเนี่ยเราจะต้องคำนวณในลักษณะที่เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยเมตรคงไว้นะครับ ไอหน่วยเซนเนี้ยเราจะต้องแปลงมันให้กลายเป็น หน่วยเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรก็ได้นะครับ เราเริ่มต้นจาก 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรหรือซม. คือสิ่งนี้คือสิ่งที่ เราจะต้องรู้นะครับ โจทย์ไม่ได้ให้มา เราต้องรู้ว่า 1 เมตรเนี่ยเท่ากับ 100 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 12 เซนติเมตร 12 เซนติเมตรจะกลับเป็นเมตรก็ต้องเอา 100 ไปหาร 100 ไปหารนั้น มันก็จะ ได้ตัวเลขก็คือ 12 เซนติเมตรนะครับ เลยเท่ากับ 0.12 เมตรนะครับ ได้ตัวเลขแรก ส่วน 3 เซนติเมตรนะครับ 3 เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 0.03 เมตรนะครับ เอา 100 ไปหารนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเลขมาแล้ว แล้วก็ยาวนะครับ มีกว้าง มียาว มีหนานะครับ หนา ยาว 4 เมตร เพราะฉะนั้น เราต้องหาปริมาตรนะครับ ปริมาตรของไม้สัก1ชิ้นก่อนนะครับ1แผ่น เขาต้องการซื้อ 30 แผ่นใช่ไหมครับ ก็เราก็หาเลยปริมาตรนะครับ ปริมาตร ไม้สักนะครับ ปริมาตรไม้สัก 1 แผ่น 1 แผ่นก็ตัวเลขนี้มานะครับ แต่เราแปลงตัวเลขเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ปริมาตรไม้สัก 1 แผ่นนะครับ จะได้นะครับ โอเค ก็คือ 0.12 คูณ 0.03 แล้วก็คูณ 4 เมตร นะยาวนิดหนึ่งคูณ 4 เมตรนะครับ ก็ได้เท่ากับคุณครูขอเขียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้แบ่งกระดาน ออกนะครับ แล้วก็คูณเลยคุณครูขออนุญาตคูณนะครับ การคูณแบบมีจุดทศนิยมเนี่ยจริงๆหลักการเราก็สามารถเอาตัวเลขคูณกันได้เลย แล้วก็นับจุดได้นะครับ 0.12 คูณ 0.03 แล้วก็คูณ 4 ครับ 0.0144 เราจะได้ 0 1 4 4 ลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับลูกบาศก์เมตรเพราะว่าเป็นปริมาตรเรียบร้อย 1 2 3 4โอเค4ตำแหน่งนะครับ1 2 3 4ถูกต้องทวนตัวเลขคราวนี้ ซื้อมากี่แผ่นครับ ซื้อมา30แผ่น เมื่อซื้อมา30แผ่นเราก็ต้องเอาปริมาตรคูณ30นะครับ ก็ จะ ได้ปริมาตรนะครับ 0.0144 คูณ30นะครับเท่ากับ พอไหมเอ่ยพื้นที่พอนะครับ คูณ30เลยนะครับ ก็ 0.432 ได้ 0.432 ลูกบาศก์เมตรนะครับลูกบาศก์เมตร โอเคได้ปริมาตร ของไม้ สัก30แผ่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเขาขายลูกบาศก์เมตรละเท่าไหร่นะครับ ราคา ลูก บาศก์ เมตรละ 9,500 บาทราคาลูกบาศก์เมตรละ 9,500 บาทเพราะฉะนั้นมีอยู่ 0.432 ลูกบาศก์เมตรก็เป็นเงินคิดเป็นเงินเลย เป็นเงิน 0.432 คูณ 9,500 นะครับ เท่ากับแล้วก็ คูณเป็นเงินได้เลยนะครับ 9,500 4,104 บาท 4,104 บาทโอเคข้อนี้ก็ รายละเอียดเหมือนจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะฮะนักเรียนสามารถที่จะเริ่มต้นแปลงหน่วยก่อนจาก หน่วยที่เขาให้มาไม่เหมือนกันเราก็ดูว่าเราจะแปลงเป็นหน่วยอะไรนะครับที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์และก็ง่ายต่อการคิดนะครับ แล้วก็พอแปลงหน่วยเสร็จหาปริมาตรเสร็จก็ดูว่า เขากำหนดเงื่อนไขราคาปริมาตรลูกบาศก์เมตรละกี่บาทแล้วก็คูณกลับมาเป็นเงินแค่นั้นเองนะครับก็หากใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ เขียนคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ